สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ yumenekomaru นะคะ ตอนนี้ก็เอ่ออยู่กับพี่อีกสองคนนะคะ เออแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่นิวค่ะ
ฮัลโหล
ไอโตค่ะ <laughs> ทุย เอิมเลย
อะไรกัน
ก็วันนี้จะมาเล่นเกม slendytubbies กันนะครับ
ทำไมมัน
มาล่าท้าผีแล้วก็ตามหาคัสตาร์ดกันนะ พร้อมยัง ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
อันเดียวกันตัด
ค่ะ
ข้างหน้า
โอเคเดี๋ยวอ้าติด
ถ่ายจะตา
หนึ่งอันข้างหน้านะ รีบโดไปเลยแล้วกันนะ
ค่ะ
โดนแหละครับ
เอาเป็นแบบไปเป็นทีมหรืออ้าวไปแล้ว
อันนี้ก็มีอยู่ยี่สิบห้าอัน
ไปไปด้วยกันสิครับ
หนูเจออันนึงแล้วหนูเจออัน
ไปยังไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหันกล้องช้าๆ โอเค เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ตรงนู้น
อีกคนนึงไปไหน
ออกไปหาตาหน่อย
เอ๊ะ
นี่
อ้าวใครใครเดินผ่านหนู
ไปเลยครับแถวนำครับ
รอหนูก่อน
นำเลยครับ อ้าว
เอ๊ะ
ทำไมหยุดการ
What the เกิดอะไรขึ้น
อ๋อนี่อันนึงค่ะ นี่
นั่นไงครับน้องแพรวนำเลยครับ
ค่ะ
รอหนูด้วย หนูแหลกอยู่
เก็บแล้วค่ะ
โอเคเหลือยี่สิบสามนะจ๊ะ
ยี่สิบสามวิ่งกันชิวๆใช้กล้อง
ข้างหน้า
ชิ
ตลอด
มีอีกอันนึงค่ะ
วๆชิวๆ
เฮ้ย advance ต้องไม่ใช้กล้อง
หนูวิ่งได้ไหม
advance แต่ไม่เห็นไม่เห็นใครเลย
เห็นคนข้างหน้าครับวิ่งตาม
อ่า
ตอนนี้หนูกำลัง
วิ่งตามได้อย่างเดียววิ่งนำไม่ได้
เห็น
เฮ้ยจะไปดู
เห็นคัสตาร์ดอีกอันนึง
โอเค
โรงแรม
ค่ะ
โอเค ได้อีกอันนึงแล้วนะจ๊ะ
เนี่ยเฟี้ยว
ค่ะ
ยี่สิบสองนะจ๊ะ ไม่ลอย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 อย่าลอยสิ
ผมเห็นพี่คิวแว็บได้โอเค
บินได้เหมือนไอโตะเมื่อวานเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่เจอ
บินได้
อะไรนะคะ
My God
ป่ะ
ไม่เจอก็ดีแล้วจ้ะ ไหนนะ
สารคดีสัตว์โลกค่ะวันนี้เอ้ย
อืม
เมื่อกี้
อยู่ไหนกันนะ
ไม่เห็นเหมือนกันนะครับมันแบบมีอะไรมาโผล่ที่หน้าจอขาวๆน่ารัก
เดี๋ยวไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ เขาไปตกถังแป้งมาค่ะ ตัวขาวเชียว
ตัวขาว
เออ น่ารักอ่ะ
น่าจะเปลี่ยนสีได้เฮ้ย
ค่ะ นั่นสินะ
มันหายไปไหนแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยหนูอยู่คนเดียว
ตอนนี้หนูเดินลุยน้ำ
วิ่งตามอยู่ครับสักพักปล่อยน้องแพรวไปคนเดียวงือ
<laughs>
ชน ไม่ลอย
ผมหายไปแล้ว
หนู
อ่ะ
ผมหายไปแล้ว
หนูว่าถ้าแยกแยกออกไปมันจะหาง่ายกว่าค่ะ
พี่นิวยังอยู่ไหมครับ
หนูคิดว่า
ไม่อยู่แล้ว <laughs> รู้สึกจะอยู่ คนเดียวแล้วเนี่ย
อ้าวพี่นิวหายไปไหนอ่ะ
มันแหลกกันตามไม่ทัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
กำครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เจอกัน
ไป เก็บแล้วเหรอขึ้นข้างบนครับ
ยี่สิบเอ็ดแล้วเหลือยี่สิบเอ็ดแล้วครับ อ๋อต้นไม้นี่ไงเจอละ
ในบ้านยังไม่เสร็จค่ะ เอ้ยยังไม่ได้เก็บ
โอเค
เอาบ้าหรือยังครับน้องแพรวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ยี่สิบแล้วนะ
ใช่ชั้นบ้านค่ะ
ได้อีกอันนึงละ อุ้ยตกใจ
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวนะจำได้บ้านอยู่แถวนี้นะ โอเคสิบเก้า
เดี๋ยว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 ได้ยินเสียงแปลกๆนะ
โอเค รีบ
เออ
สิบเก้านะครับสิบเก้าแล้ว
ไปไหนไปไหนหมดแล้ว
ค่อยค่อยบ้านบ้านบ้าน
อยู่บนหลังคาบ้านน่ะ
เห็นบ้านแล้ว เห็นบ้านแล้ว ทิ้งมาแล้วจ้า รอเขาก่อนนะ
หนูเดินอ้อมบ้านแล้วค่ะตอนนี้หาคนไม่เจอ
มีใครเห็นหนูไหมหนูอยู่หลังคาบ้าน
ไหนอะพี่ ผมอยู่ข้างบนหลังคาบ้าน
อ่ะสงสารค่ะ
สวัสดี
อ่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ฮัลโหล แล้วนี่ใครอะหันหลังมาเลยสิจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
นั่นใครอ่ะ
<laughs>
ไรเดอร์ดีกว่า
อะไรกัน
What the
พวกพี่พากันกระโดดเหยียบหัวกัน
ไรเดอร์นะนะลงบ้าน
สไลเดอร์โอเคลงข้างบ้านลงข้างล่างใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยครับมีหัวคนด้วยอ่ะ
สวัสดี
น้ำแหลมอ้าวไม่ได้เก็บ
โอเคสิบแปดอันแล้วนะ
หาไม่เจอ
หา
อ่า
หาของหรือหาใคร
หาคนไม่เจอ
อยู่อยู่ใน
โอ้ยมันมาแล้ ววิ่งก่อนแล้ว
What the
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน อยู่ในบ้านอะ
อ้าว เมื่อกี้เห็นเลยมันอยู่ตรงข้างหน้าบ้าน วิ่งไปไหน
หน้าบ้าน
หน้าบ้านฮะ
ผมอยู่บนหลังคาบ้านอุ้ยใช้กล้องดี
เสียงแตก
ใช่ใช่
กว่าไม่ปลอดภัย
ไอโตอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรวิ่งผ่านตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยเห็นคัตตาร์ดอะ
ไอโตอยู่ไหนวะ
อยู่บนหลังคาครับ
ผมอยู่บนหลังคาโอ้ยไม่เห็นใครเลยบนหลังคาเหมือนกันอ่ะ
หลังคาเหมือนกันเดี๋ยวไอ้ลื่นลงมาข้างล่างแล้วแต่เมื่อกี้เห็นคน
อ้าว
เอ๊ะ
ข้างล่างเปล่า เดี๋ยวผมไปเก็บคัตตาร์ดก่อนดีกว่าครับเห็นคัตตาร์ดอยู่ตรงนู้น วิ่งไปเก็บแล้ว
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันรู้สึก
กำลังไปเก็บครับ
เออเห็นเห็นไอเห็นไอโตแล้ว
เห็นแล้วด้วยเหรอ
เออ เราซูมไปหานายอยู่
เก็บครับจะได้กลับไหม
เห็นเห็นไอโดหนึ่งอันหนึ่งนะ
เดี๋ยวสิบเจ็ดอันแน่ตั้งเยอะเดี๋ยววิ่งกลับบ้านครับเป็นจุดรวมตัว
สิบเจ็ดอัน เห็นไอโต เดินมาแล้ว
อ่าพี่นิวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนหลังคาบ้าน
น้องแพรวอ่ะ
ข้างๆพี่นิวค่ะ
อ่ะจะอ่ะเดี๋ยวนะ
สึก
สวัสดีอ๋อ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
แล้วไงต่อครับไปไหนต่อ
ไหนวะ
ใครจะนำครับ เหมือนมีเสียงตัวอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ
ค่ะ
อืม
มันขึ้นบนหลังคาบ้านได้
ไปไหนดี
มันขึ้นได้นะ
อ้าวกำครับ
คิดว่านะ
พี่นิวนำเลยครับ
โอเคเดี๋ยวลองส่องแถวนี้มีอยู่ไหนบ้าง ลองซูมดูได้กับใครเจอก็บอกแล้วกันนะ
สู้เหรอครับ
ตรงนู้นค่ะตรงเขาตรงนั้นน่ะมีก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นเลย
ตรงเขาตรงนู้นค่ะที่หนูหันหน้าไป
ตรงนู้น
มีก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่ง
ก้อน
สู้เห็นแต่ต้นไม้โอ้ เศร้า
ตรงนู้นใช่ไหม
เอาเลยครับ
เดี๋ยวนะ
น้องแพลวนำเบย
นำเลยเหรอคะโอเคค่ะ
เออน้องแพลวนำก่อนเดี๋ยวพี่ตาม โอเค
เกิดความแหลก
หนูวิ่งได้ไหม
เกิดความแหลกกันขึ้นแตกเช่นกันนะตาม
เกิดความแหลก รอหนูด้วยตามอยู่ครับ
โอเคเราว่ายน้ำในหนองน้ำเล่นนะจ๊ะ
อืม
เพื่อตามหาคัสตาร์ดเลิศมาก
ว่ายน้ำมองไม่เห็นแล้วโหดร้าย
มีต้นหญ้าต้นไม้กระโดดอยู่กระโดดอยู่
ต้นไม้บังอ้าวคนหาย
คนหาย
ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยังเห็นอยู่ลิบหลี่ครับ
โอเคเห็นแล้วเห็นคัสตาร์ดแล้ว
อ่า
เห็น
เอ๊ะ
แหลกอ่ะ
ได้ไงเนี่ย
อยู่ไหนละ มันอยู่แถวๆนี้นี่ เอ้ยหายไปไหนแล้ว
เพิ่มครับ
เอาหายไหนวะ
อ่ะอยู่ไหนวะ
บอด
เจอแล้วนี่นี่นี่
อ้อมก่อนอ้อมอ้อม อ้อม
ไหนครับ
เออ
อ้าวแล้วทำไมอยู่สองคนอ้าวไปไหนแล้วรอด้วย
วอต
นี่ใครเอ่ย
แย่
เออ
ตรงนี้ใครเอ่ยครับ
ฮะ
กระโดดอยู่ผมนี่ไงสามคนละ
อ่าฮะนี่ตรงนู้นมาอีกอันหนึ่งครับ
ไหนวะ
เห็นไหมครับเห็นอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนู้นก็ตรงไหน อ๋อเห็นแล้วแล้ว
ตรงนู้นครับ
นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงครับ
อ๋อนั่นไง
โอเคเก็บเลยนะจ๊ะ
กี่อันแล้วอ่ะ
โอเค เก้าอันแล้วนะครับเหลือสิบหกอันได้ยินเสียงอะไรวะ
ได้ยินมานานเลยครับผมอ่ะ
มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ปะรู้สึกได้
ไม่ค่ะไม่ รู้สึกนะ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันยังไม่มาเลยมันจะมาแบบ
โอ้ยเต็มหน้าจอเลย
ไหนครับ
อืม
อ๋อกระพริบ
กระพริบเต็มหน้าจอ
ไปไหนต่อ
อืม
เอาหาย
วอตอยู่ไหนกันหมดโอ้อยู่นี่
โอ้ยตัวอะไร
อ๋อเจอแล้วนี่ใคร
สวัสดีผมเองมั้ง อ้าวน้องแพรวอยู่ไหน
เอ้า แมวอ่ะ
อ่าหนูอยู่ตรงเสาไอเนี่ยเสาอะไรอะโอ้โหเสาเหลืองกลมๆเหลืองๆอะค่ะ
กลมๆเหลือง
กลมๆเหลืองๆเหรอเดี๋ยวนะเหลืองๆในแผนที่
ๆนี่ครับ ไป
ตอนนี้ยืนอยู่ใกล้ใกล้ๆกับเสา
เสาเหรอ
เสาเล็กๆอะค่ะ
เห็นแต่
มองหา
เอาพี่นิวหายคนแล้วครับตอนนี้เกิดความ
ตอนนี้แกะแตกกระจายไปหนูเห็นคัสตาร์ดอยู่ข้างหน้าหนูหนูขอไปเอาก่อนนะคะ
โอเค
พี่นิวอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไอโตใช่ไหม
นั่นไหนโตใช่ไหมตรงไหนครับกระโดด
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ครับ อ๋อเห็นพี่นิวโดดแล้วนั่นไง
โอเคแล้ว
ไหนวะ ลงทางโอเคเห็นแล้ว
ตรงนั้นที่ก้อนหนึ่ง
ไปเลยครับ ผมก็รู้สึกแหลกมากกว่าเดิมเหลือสิบห้าอัน
อืม
สิบสี่
ไม่มีเสียงขอกขอก
สิบสี่แล้วโอ้ยเย่เร็วจังเลย ยังยังไม่เจอ้เลยนะ
น องแพรวเก็บคนเดียว
อ่าเจออีกอันหนึ่งแล้ว
โหเร็วอ่ะ
สองอันเลย
แพรวเก็บ ไม่รู้ครับไรเดอร์เล่นไหมครับ
โอเค
น้องแพรวอยู่ไหนอ่ะน้องแพรวเห็นบ้านไหม
เห็นค่ะ
มาบ้านหน่อยได้ไหม
อุ้ยเต็มหน้าจอโอ้ยตกน้ำเลย
อ้าว
สิบสามค่ะ
สิบสามแล้วเหรออุ้ยเราไปทำตัวให้มีประโยชน์ดีกว่าครับ
ค่ะ
แยกกันไปเก็บก็ได้
โอเคแยกกันก็ได้ ถ้าใครเจออะไรก็ส่งเสียงร้องมาแล้วกันนะ
ผมเล่นแบบ hardcore นะครับเนี่ยแบบไม่แบบไม่ใช้กล้องอินฟราเรดอะไรเงี้ย
ทำไมรู้สึกว่ามันมันแปลกๆทำไมเจอผีจังแปลกๆสิบสองค่ะ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
มันมีเยอะไง
น้องแพรวทำไมเทพซ่าศูนย์จุดเจ็ดผมไม่ได้ใช้กล้องนะเนี่ย
อ่ะเลยตัวหนึ่ง
เอาแพรแพรซ่าศูนย์เจ็ด
ไงงั้นนะคะ
เจ็ด
อ้าจะตายแล้ว
วอตมันมาแล้วอยู่ที่น้องแพรว
อุ้ยใช้ใช้ใช้กล้อง
วิ่งหนีจ้ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนหาให้เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวช่วยล่อให้แต่ประเด็นก็คือเราหาน้องแพรไม่เจอ
ก่อนเลย
ได้ยินเสียงกรีดร้องแต่ช่วยไม่ได้
เมื่อกี้พลังงานตัวเห็นนั่นโอ้ขัดสัตว์นะ
ผมอุตส่าห์เล่น hardcore ไม่ใช้กล้องแต่ทำไมไม่เจอคัตตาร์ด
ไอโตะอย่า hardcore เลยได้โปรด
ไปไปไป สิบเอ็ดชิ้นเหลืออีกสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด
ผมบนเสาเอา เฮ้ย ได้
อ่า
วอด
เอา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 ออกดีกว่าตายอย่างนี้
เปลี่ยนเปลี่ยน คือออก
เศร้าเลยนะเนี่ย ผมติดอยู่ในเขาออกไม่ได้อะเอา
ไอ้ตัวทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับลองเข้ามาแบบมันมีซอกในภูเขาเข้าไปได้
ออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้แต่ก็ปลอดภัยฮะ
ออกได้เลยครับ
กำเลย
เฮ้ยใครใครอยู่บนเขา นั่นใครวิ่งเข้าไปในเขาแล้วอ้าว
ผมแน่ๆเลย
วิ่งตาม
ตอนนี้
วิ่ง
วิ่งตามอ่ะ
หนูอยู่ที่ว่างอย่างเดียวเลยค่ะ
ไหนอะ
พี่นิวไปไหนแล้วพี่นิวทะลุ
ไอ้ตัว อยู่หลังอยู่อยู่ตีนเขานี่ไงเอาเจอแล้วสวัสดีโอ้ย ฮัลโหล
เอาแล้วแหลก โอ้ยโดนชน
เจอกันเองตลอดเวลาเลยแล้วน้องแพ้วอยู่ไหน
ผมไม่เจอน้องแพรว
ค่ะประสาทค่ะ
ตัวนั้น ตัวนั้นอยู่ไหน
น้องแพ้วมันเล่น single player อยู่เลย
กรีดมาแล้ว
โอ้ พี่น้องที่ดูไลท์
ไอ้นี่เป็นกระโดด
แยกกันหาน้องแพรดีกว่า
แยกกันหาน้องแพรว ไม่หาคัตตาเลยครับ ตาแล้วครับตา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 วิยา เก็บนะครับ ชุบ
เหลือสิบอันแล้วนะ
อ่า
เยี่ยม
ยังไม่เจอผีเลยนะเนี่ย
ค่ะเลย
คิว
เอ่อ เสียงกรี๊ดเงียบไปแล้ว
อ้าวเจออีกอันเอาทีทีเลยจริงๆด้วยครับ
มันไปไหนคะ อ้าววนมาที่บ้าน
เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว มีใครไปลงชายทะเลหรือยังอะ
ยังเลยค่ะ
โอเคงั้นแสดงว่าอยู่แถวนั้นแน่ๆเดี๋ยวนะที่เหลือ
หนูวนมาที่บ้านอีกแล้ว
ไม่มีความเกรงกลัวเฮ้ยเจอคัตตาร์ดอีกอันหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
มันหนูไม่เจอบ้างเลยอะอยากเจอบ้างอะ
วิ่งแบบ hardcore ดีกว่าครับเพื่อความน่ากลัว เอาแหลกอีกยาก
อ่านคอมันแหลกมากมองตรง
เฮ้ยแต่ถ้าไม่ใช่กล้องมันมองไม่เห็นตา
ตอนนี้วิ่งมาที่ทะเลสาบแล้ว
แย่จัง นี่มันกล้องหาคัตตาร์ดชัด โอเคครับเหลืออีกเจ็ดอันครับ
เจ๋งไปเลยอะ
เมื่อกี้แบบๆปุ๊บเจออีกอันแล้ว
อีกอันหนึ่ง
โอ้ยรีบจังเลยผมไม่เจอเลยเนี่ย
เมื่อกี้
หก
เมื่อกี้ทับบี้ขี่ขี่ตัวแขนแขวนคอครับ
เหลือหกแล้วนะ
อ้าตายแล้ว
อ้าว
อ้าว
ว้า
น้องแพร
ย
เข้าใหม่ได้เข้าใหม่ได้
ว้ายเลย อ่า แย่
เจออีกอันนึงแล้ว
multiplayer เข้าใหม่ห้องเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ดิใช่เลย
แป๊บครับสอง
ค่ะ
แล้วคำสอง
เรียน
ชื่อห้องน่ารักมาก
อ่าจะละ
คือถ้าเจออันสุดท้ายอย่าเพิ่งเก็บนะครับอย่าเก็บ เฮ้ยไปไป
ไอโตเจออะไร
มาแล้วตัว ตัวม่วงๆเอ้ยเฮ้ยอย่าต่อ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 ย ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ใช้กล้องด้วยครับตอนนี้ อยากสู้
อ่า
นายอยู่ไหนวะอุ้ยมาแล้ว ทำไมมันเดินเดินหยุดหยุดเลยครับไอตัวนี้
ไม่รู้สิ
อุ้ยทันหน้ามันครับตอนนี้ น่ารักดีอยู่ที่ทะเลครับใครใครอยากถ่ายทำมาที่ทะเลครับ เฮ้ย
อยู่ทะเลเนี่ยไม่เห็นไอโตเลยอยู่ไหนวะ
เปิดทางชายหาดเลยนะคะหายาก
อยู่ตรงริมริมขอบขอบที่มีภูเขาเลยเออโอ้โหครับมันมาอีกแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันใกล้ๆกับบ้าน
มันเห็นเดี๋ยวนะมันเห็นในนั่นคัสตาร์ดอยู่
เห็นยังครับไม่ใช่มาสองตัวนะครับตายนะครับไม่รู้ตัว
เดี๋ยวคัสตาร์ดเก็บก่อนนะคัสตาร์ดเจออันนึงละ
ไอ้จะ เอ้ยซื้อเอามันหายตัวไปในโพรงหญ้าเอ้ย
โอเคเหลือสองนะเหลือสองนะ
เหลืออีกสองชิ้นเหลืออีกสองชิ้น
ชิวๆครับมองผ่านกล้องเล็กๆเอ้ยอย่า
ค่ะ คู่
เฮ้ยมันไม่ใช่ทะเลเฮ้ยมันติดอะไรเนี่ยเอออย่าตายอย่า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 
เหลืออีกอันนึงแล้ว
เอาแหละ อันนี้โอ้โหมีการสร้างความแหลกกะจะมาต่อย
ชิ้นสุดท้ายนี่ใครจะเอาคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหนูจะได้ปล่อยวาง
ไม่ เอาครับไม่เอาครับจะตายเมื่อกี้ เก็บเลยครับถ้าเก็บได้
หนูเจออีกชิ้นนึงแล้วค่ะ
เอออยู่ตรงไหน
ครบแล้วเหรอ
เก็บแล้วเหลือเอาอ้าว
ตาย อ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไอ้มุก
ไม่เก็บไม่
ถ่ายจนวินาทีสุดท้ายนะครับ
เหลือหนึ่งอันแล้วเหลือหนึ่งอัน
เหลืออีกหนึ่งอันค่ะ
อ่ะ จะตายก่อนไหมเนี่ย
<laughs> ไอโตสู้สู้
แต่และและเกือบแล้ว
สู้ๆนะคะ
เดินมาทั่วเลยหาไม่เจอ
อืมเจอแล้วตอนสุดท้ายอ่ะยังไม่เก็บดีไหม เฮ้ยแต่ไอตัวนี้มันอยู่กับผมอ่ะ
<laughs>
เก็บเลยดีไหม
แล้วแต่เลย
ใครคือเจฟ
บอกไม่ถูกกับมันอยู่ตรงนี้
the Killer คะ
อะไรคือเจ the Killer ซ้ายล่างวะ
ใครอ่ะ
เอออย่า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 เพิ่ง เก็บก็ได้อย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งต่อยจะตายก่อนเก็บนะเว้ย
วอด
อย่าไปเก็บแล้วอย่าขู่กันอย่างนี้
หืม
คัดตาดตรงหน้านี้แล้ว เอาไอ้ม่วงหาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่ อยู่ข้างๆอ่ะ
อ้า ผ่านแล้วค่ะ
อ่า ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว จับมือ
ตรงนี้แรกนะครับ อุ้ยมีหมอกด้วย
อุ้ย กล้องเต็มจอโอเคก็โหมดนี้ก็คือโหมด day นะครับเป็นโหมดที่
เข้ามาแล้วค่ะ
อ่าฮะ
สว่างนะครับ
อุ้ยข้างหน้าเจอคัสตาร์ด
อยู่ตรง
สว่างขึ้น
คัสตาร์ดอยู่ข้างหน้าหนู
คัสตาร์ดอยู่ตรงหน้าอีกแล้วอ่ะเอาเอาเอา
เจออีกอันนึง
โอเค
เดี๋ยวตกใจ
จะมาแปลก
เดิน
มันจะม
ๆเห็นเห็
ไปเลย
ันมันจะหลอนขึ้นหรือเปล่าอันนี้เราไม่ต้องใช้กล้องแล้วแต่แม่งแหลกมากบอกตรง
น
ไม่ได้ใช้
ใช้กล้องเหมือนเดิมค่ะมันแหลกแหลกเกินไม่ไหว
อยู่แล้ว
ใช้ใช้กล้องแล้วมันมืดเลยอ่ะ
ค่ะ ไม่ต่างอะไรจากหมดกลางคืนเลย
no
ใช้กล้องแล้วมันแบบต่างจากกลางคืนเลยนะเอาแล้วคน
แย่
ใช่
อื่นหายไปหมด
อ่าคัสตาร์ด
โดดเดียวอีกแล้วเหรอ
ตรงนั้น
แต่ไม่ใช่กล้องมันแหลกเกินไปไม่ไหวอ่ะ
ต้นไม้บาง
ผมอยู่คนเดียวอีกแล้ว
กล้องอินฟราเรดนี่แม่เจ้าสุดยอดไปเลย
ผมไม่ใช้กล้องเนาะ
เหลืออีกเท่าไหร่คะ
สิบสามครับ
สิบสามครับผม
ค่ะโอเค
ตอนนี้วิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งแบบไม่ใช้กล้อง
ตอนนี้หนูไล่เก็บต่อ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ
กำลังหาใครสักคนหนึ่งตามเกาะอุ้ยได้ยินเสียงคำรามเหมือนหมูป่า
อ่าเจออีกอันหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเจออันหนึ่งแล้วเก็บ สิบสอง
สิบสอง
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้ว
มาโผล่ ได้ไง
ไวจุง
อยู่ทะเลแล้วอะครับ มีศพอ้าวตรงศพไม่มีคัสตาร์ดเหรอศพเด้งมาเนี่ยภาคนี้เด้งไหม
อุ้ย
ไม่เด้งไม่เด้ง
ทำไม
อ่าฮะน่ารักอะถ่ายเอ้ยใครอะเดี๋ยวเดี๋ยว
เจออีกแล้ว
ใครทำผมตกใจพี่นิวเหรอครับ
ฮะเปล่านะ
อ้าวน้องแมวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้อยู่ทะเล
ซอมบี้
อ้าวใครอ่ะ
ซอมบี้
ส้ม
ซ้ายล่างซอมบี้
หรือเปล่า ไปฝั่งหนึ่งก็ได้เอ้ยเจอคัสตาร์ดแล้วที่ทะเลมีด้วย
ไม่หนูไม่เจออะไรบ้างเลย
ทำไมต้องอยู่ภูเขา
no จอผมไม่มีอะไรเลย
ไม่เข้าใจ
เหลือสิบอันแล้ว
น้องแพ ไหน
เย
ถ่ายแล้วคน้ดูเนี่ยไม่มีอะไรเลย
เก็บแล้วค่ะ
เหลือเก้าแล้ว
เหลือเก้า
ต้องหา
ทำไมพี่นิวไม่เจอเลย
ผมไม่เจออะไรเลย
พี่นิวโหดร้าย
อ้าว
โหดไปปะ
เดี๋ยวหนูเดินเข้า
ยังจะถ่ายเห็น
จะอัพอะไรให้คนดูเนี่ยโอ้ my god
บ้านหนูใช่ไหมคะตัวมันใหญ่เกินกว่าที่จะเข้ารูบนบ้าน
เจอแล้วเจอ หนูเห็นแล้วอันหนึ่ง
มันอาจจะเข้าไปได้
ใช่ไหม
สวัสด
ได้สีไลเดอร์มา
แหลกจุงเบ
เอออย่าพูดเป็นลางสิคะ
ย
อ้าว
โอเคโด เหลือแปดอันแล้วนะจ๊ะ
ตรงนั้นตัวอะไรห้อยอยู่อ่ะ เอ๊ะเฮ้ย
อุ้ยใครวะ
อุ้ยใครวะ
มันเห็นใครเลย
ใจพร้อมกันด้วยนะสองคน
สวัสดีไอโตปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
กระโดดกระโดด
ไม่ใช่ค่ะเห็นเป็นรูปค่ะ
ไม่ใช่เหรอใครวะ ใครวะ
ได้เหลือหกแล้วค่ะเหลือหกแล้ววิ่งอีกอันหนึ่ง
อ๋อใครเก่ง
อุ้ยเต็มหน้าจอเลย
อากาศดีเหลือเกินวันนี้
เจอบ่อยๆแล้วมันรู้สึกแปลกๆอะค่ะ มันแปลกๆชอบปน
ผีอยู่ไหน
มันจะล่อให้เรา
อยากเจอ
ตายใจ
คิดถึง
เก็บ เหลือห้าค่ะ
คิดถึงอ่ะเอ้าผมทะเลแล้วผมเป็นอะไรกับทะเลหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมันเสียงอยู่ มันได้ยินเสียงบางอย่าง
ออกทะเลเอ้ยโอ้โห
เหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว
เฮ้ย เยอะ เร็วแท้
เหลือสี่ค่ะ
เหลือสี่แล้วอ่ะ
รู้สึกง่ายกับภาคแรกมากเลย
อุ้ย
วนมาที่บ้านอีกแล้ว
เจอคนพอแล้ววันนี้นายนี่โพวะเนี่ยโพ
ฮะผูกคอเหรอ
โพตัวแดงอ่ะ
เอ๊ะ
แสดงว่าอยู่ใกล้บ้านนะไอโตะปะ
อ้าวเลยครับ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
หรือเปล่าวะ
ในกลางเมือง ด่านนี้ดีเนี่ยไม่ต้องใช้กล้องเลยครับ
อยากไม่ใช้บ้านแต่มันแหลกอ่ะแหลกมากๆเลย
จริงเหรอคะ
แต่ข้อเสียไม่ใช้กล้องคือมองไม่เห็นกัสตาร์ดมันไม่เรืองแสง
ค่ะ
แย่
ไอโตอยู่ไหนวะผมอยู่อยู่ที่ผูกคอแล้วเนี่ย
แย่ อ้าวพี่นิวอยู่ตรงภูคอครับเดี๋ยวผมส่องกล้องอ้าวส่องแล้วมองไม่เห็น
อ่าฮะ
แย่มาทางไหนจำไม่ได้
กำ ไอโตเห็นบ้านด้วยเหรอ
บ้านเหรอผมยังไม่เห็นบ้านเลยอ่ะนะฮะส่องหาบ้านก่อน
อยู่ไหน
ซูมได้ไหมซูม
โอ้ในบ้านมีคัสตาร์ดนี่วะ สวัสดีขอโดหน่อยนะจ๊ะ
อะไรไม่เห็นบ้านแล้วเมื่อกี้ ใช่เปล่า อ้าว
โดโดโดโอเคเหลือสามแล้วนะ
ไม่เอาเป็นเสียงติดตัวไม่มากำลังส่องหาบ้านซูมออก
แล้วไฟฝนมันตกทะลุหลังคาบ้านมันได้ว่าเพิ่งสังเกตเห็น
บ้านหลังคาเป็นรูครับ
มันบ้านมีรูไงคะ
บ้านรุน บ้านรั่ว
บ้านรั่ว
ไม่ได้ซ่อมแซมมาหลายปีอะค่ะ
น้ำท่วมบ้านเลยนะ
อ่าฮะ
ทับบี้ทั้งหลาย
ไอโตไม่เห็นเราเหรอจ๊ะ
อ่า
ว้าคัสตาร์ดี
สวัสด
เมื่อกี้เห็นบ้านแล้วครับแต่
โอ้ยตัวอะไร
ตัวอะไร
<laughs> น้องแพลว
ตัว
อ้าววิ่งหนีก่อน อ้า
เก่งคนนี้
วอีกแล้ว
น้อง น้องแพลวเจออีกแล้วผมไม่เจออะไรเลยเนี่ย
อ้า
อยากเจอบ้าน เจอที่คอแต่ไม่เจอบ้าน
อ้าว
โอ
ไม่เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วหรือเปล่า
้
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ไอโตเหรอวะ
อ้าว วิ่งจากนั้นนะ
no เมื่อกี้ไม่ใช่ไอโตเหรอ
คะน่ะ ใครอะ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 
เงียบเลย
เอาพี่นุ้ย
เนี่ยเราวิ่งตามแล้ววิ่งตามวิ่งตามแล้วค่ะ
กระโดดจากบ้านอ่ะเอา
เมื่อกี้นึกว่าไอโตอยู่ในบ้าน
อ้าวใครอะ
no ใครวะ
ใครกระโดดออกมาจากบ้านครับ
อ้าวกระโดดแล้ว
อุ้ย ผมอยู่หลังคาบ้านอ่ะ
มาเลย
ที่นี่อยู่บนหลังคาบ้านครับแล้วใครอ่ะ
เออฮะเมื่อกี้นึกว่าไอโต งงเลย
อาจจะอ้าว
อาจจะ
โอเคครับเดี๋ยวไปที่บ้านกำลังไปที่บ้านนะครับ
ลมพลลมพล
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใคร
นั่นสิเมื่อกี้ใครอะ
ที่เขาเข้ามา
เมื่อกี้มันหลอกเราอะงง
อ้าวใครอยู่บนบ้านกันอะอ้าวใครเข้าไปในบ้านอ๋อขึ้นมาแล้ว
นึกว่าไอโต สวัสดีโอ้สามคนละ
อ้าว
ค่ะ
มีเอามีสี่คนโอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ว้าว
ข้างหลังเอา
ข้างหลังอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
มันอยู่บนหลังคาบ้าน
มันหลังคาบ้าน
แต่มันไม่ได้มันติด
ใครล่อมันมาวะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ววิ่งด่วนไม่สน
น้องแพลวแน่เลย
มันไม่ไปมันอยู่เนี่ยมัน
ไม่
ไป
มันมองหน้า
ไปใกล้ๆว้า
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้
ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ลง ลงรูมันไม่ตกรูหรอวะเอ้ยโอ้โหมีกระโดดข้ามรู
เฮ้ยอย่าอย่าพามันมาตรงนี้อย่าพามันมาตรงนี้
ใหญ่อะค่ะมันเข้าไปไม่ได้
มันไม่เจอรูครับมันเอาสไลเดอร์
ว้าว สวัสดี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สไลเดอร์มาได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะโอเคดีแล้ว
สวัสดีจ้า
คุณอยู่ไหนกันนะครับ
สวัสดีฮัลโหล
ยังอยู่แถวบ้านหรือเปล่าครับ
ฮัลโหล ไม่มองอะไรเขาเหรอ
ไม่ค่ะหนูเล่นกับน้ำแล้ว
ทำอะไรเขาเหรอจ้าตัวเทสวัสดี ชัดมากตรงนี้มองหน้าชัดมากมันนิ่งไปเลยอ่ะ
ครับนะครับตอนนี้ครับ
ว้า
เออ
ตกใจ โอ้ my god สวัสดีแต่ตามเข้ามาเลยเดี๋ยวตามเข้ามา
ยูเอส
ตกใจ
ตายเลยแบบนึงครับ
อือ
อ้าวกดชนโอ้
อือภาพนี้สุดยอดไปเลยอ่ะเห็นเป็น
โอ้เดี๋ยว
อาเบะม่วงยืน ข้างหลังมี background สีขาวๆเป็นลำแสง
ที่รอกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
รู้สึกมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ
ชนมันเองนะ
อ้าวไอโตะไปไหนแล้ว
ที่วิ่งไปชนมันนะครับแล้วตายเอง
กำเลย
ชนเองด้วยนะ
ภาพที่สวยงามมากเลยมันหมูใครเนี่ยนี่ใครโดน
นะ
เราถ่ายทำชีวิตสัตว์โลกกำลังจะต่อยนะอย่าล่อทางนี้สิต่อยหน้าใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ โอ้โห
โดด
เป็นภาพสี silhouette ที่สวยงามมากเลยอ่ะอย่าลากเข้ามาตรงนี้สิอย่าลากอย่าลากตรงนี้อย่าลากตรงนี้อย่าลากมาตรงนี้อย่าลากตรงนี้
โดดบ้านอยู่ไหนหาบ้านก่อนนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหดร้าย
ไม่มันตามมามามันตาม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 
อ้าวทะเลอีกแล้วเหรอทำไมผมเจอทะเลตลอด
ไม่เอาแล้วหนูไปก่อนแล้วมันตามมาแล้ว ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอะค่ะ
เออ
โอ้ โว้ยไม่ไม่แลกแลกอยู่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 
อยู่แล้ว
แลกอยู่ อย่าเพิ่งมา
ไว้อะไรด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งมา
อะไรสั่งนี้
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> อ้าตัวอะไรห้อยคออยู่ตรงนั้น
ทำใจให้สงบมัน มันแลก
กระโดด
โอ้ยมันตามเรามาทำไม
โดด
หนูแหลกไม่เข้าใจหนูเลยไง
หาบ้านไม่เจอครับ
ยังอยู่เปล่าวะ ฮัลโหล
อุ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ นี่ใคร
ถ้าเห็นใครเดินถอยหลังได้เป็นผมแน่ๆชัวร์
อ่ะพี่นิวใช่ไหมครับ
ถอยหลังอ่ะเดินถอยหลังอยู่อ่ะ
พี่นิวเดินถอยหลัง
ไม่รู้อ่ะ
เจอแล้วโดดอืม
มันเห็นเมื่อกี้กลัวกลัวมากเลยไอตัว ตัวจะได้ตามเรามันน่ากลัวมาก ไอตัว
นิวไม่บอกว่ามาด้วย
มันมาด้วยถึงหันหลังเดินไง
เกือบมาแล้วเกือบโดนแล้วไม่ใช่เกือบมา เฉียวๆเลยเมื่อกี้
อุ้ย เมื่อกี้ตอนไอโตตายขึ้นกี่ชิ้นเนาะ
อ่าตอนนี้เหลือสามชิ้นไม่ใช่เหรอครับ
สามโอเคสามเลยเหรอวะ
คนละก้อนค่ะ <laughs> คนละก้อนหากันคนละก้อน
แล้วก้อน
ละก้อน
เจอแต่ก้อนพลังงานเป็นก้านเป็นมัดๆเลยนะครับ
เป็นเป็นก้อนเป็นกล้ามเลย
สิบห้าอันนี้ยากกว่ายี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิ่งไปทะเลแป๊บ
ทะเลไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องไปแล้ว
วิ่งลงทะเล
อ้าใครวิ่งลงไป <laughs> ใครวิ่งไปคะน่ะ
อ้าว
ไอโตะแนบเลย
ผมวิ่งลงน้ำอยู่ ลองดูเฮ้ยมันไปได้ถึงไหนวิ่งไปไหนไปเนี่ย
สุดแมปอะ
หนูไปดีกว่า
โอ้โหไกลเกินกลับแป๊บ
รู้สึกใช้เวลาหานานมาก
เดินเลาะขอบภูเขา
คงไปเจอแจ็คพอตโอเคไหมคะ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจ็ด โอเค
มีกี่อันแล้วครับ
เดี๋ยวนะต้องลองโดกัน
ตัวขัดตัด
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
มีทั้งสองเฮ้ยใครอะตกใจ
เหลือหนึ่งนะเหลือหนึ่งนะเหลือหนึ่งหนึ่งนะ
นี่นี่พี่นิวหรือเปล่าครับ
ไม่น่าใช่นะ อุ้ยหวัดดีใครอะกระโดดโดด
นี่ใคร
เอ๊ะ
โดด
โดดพี่นิวใช่ไหม
ชัดเลย
ตกใจอีกแล้วตกใจคนไม่ตกใจผีนะ
<laughs> โอเคแล้วหนึ่งอันนะแล้วนะรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีคนหนึ่งเจอพอดี
เดินล็อกขอบไปดีกว่าครับล็อกขอบอย่างเดียว อ้าวเจอคนอีกแล้ว ใครเอ่ยยืนนิ่งเลย
ถ้ายืนนิ่งไม่ใช่ผมแน่ๆผมวิ่งอยู่
ไม่ใช่ค่ะหนูวิ่งเหมือนกัน
อ้า
มันเจอใครวิ่ง
ตาย
อ้าว
อีกแล้ว เป็นไรตายอ่ะ
คนที่ยืนนิ่งใช่ไหมคะ คนที่ยืนนิ่งใช่ไหม
อ้าว
เอ้าเป็นไรตายอ่ะ
หืมรู้สึกจะเจอเจอแล้วนะ
เลือดสาดเต็มจอ
ให้เก็บเลยไหมเจอแล้วอะ
เอาเบอร์ครับ
โอเค
เก็บอะไรก็ได้ค่ะ
โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะโดแป๊บโอเคผ่าน
ยา
อ่า
สี่สิบสองนาที รวมทั้งไอ้ตาเมื่อกี้นี้ค่ะ
นานเลย
นานกว่าเดิม
โอ้เดี๋ยวเข้าไปตัดเอาก็ได้ค่ะ
<laughs> ได้เลย
อื
โอ
ค่ะ
ม
โอเคก็สำหรับ slendytubbies ใน part นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย